เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟออิมอ นะครับวันนี้มาอยู่เกม BLEACH Mobile 3D กันอีกแล้วครับโอเคฮะวันนี้เนี่ยหลังจากที่หลายคนน่ะถามในคอมเมนต์เยอะมากๆนะครับว่าทำยังไงเนี่ยให้ค่ายเนี่ยจัดค่ายยังไงดีนะครับหรือว่าตัวนี้ใส่กับตัวไหนดีตัวอะไรคู่กับตัวอะไรดีหรือจัดค่ายยังไงให้โหดๆนะครับโอเควันนี้เราก็เลยจะมาทำนะครับวิธีการจัดค่ายยังไงให้โหดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า3อันดับค่ายที่โหดที่สุดที่ผมจัดไว้เนี่ยมีทั้งสายฟรีและสายเติมนะครับที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก่อนที่จะไปดูเนี่ยให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะฮะสำหรับใครที่มีการจัดค่ายที่โหดๆหรือว่ามีการจัดค่ายที่แตกต่างนอกเหนือจากนี้นะครับก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าการจัดค่ายหรือการจัดทีมเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับถ้าไปเล่นตามต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วการจัดทีมของเขาจะออกแปลกๆแหวกแนวสำหรับบางคนนะครับเพราะว่าเขาเน้นจากประสบการณ์ตรงและการใช้งานจริงนะครับไม่ได้เน้นตัวตามกระแสแต่อย่างใดนะครับซึ่งขอบอกไว้เลยครับใครที่เห็นเขาจัดทีมแปลกๆก็อย่าไปว่าเขานะเพราะว่าเป็นเทคนิคของแต่ละคนในการเล่นนะครับทุกตัวเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถเอามารวมทีมกันได้หมดทุกตัวเลยนะฮะแล้วแต่ความโหดความเก่งนะครับซึ่งก็ต้องดูหลายๆปัจจัยด้วยนะครับสำหรับการจัดทีมนะครับโอเคก่อนที่เราจะจัดทีมนะครับเราต้องรู้เรื่องของการแพ้ทางกันของแต่ละตัวก่อนนะครับซึ่งดูจากตรงนี้ครับผมคลิกมาที่การจัดค่ายนะครับแล้วมันจะมีตรงนี้ให้เราคลิกให้ดูครับเนี่ยสำหรับการแพ้ทางกันนะครับมันจะมีอยู่3สายใช่ไหมครับมีสาย Strength สาย AGI แล้วสาย skill นะครับผมซึ่งการแพ้ทางกันเนี่ยก็จะคือ สาย Strength เนี่ยจะชนะสาย AGI นะครับแต่ว่าสาย AGI เนี่ยจะชนะสาย skill แล้วสาย skill เนี่ยก็จะวนกลับมาชนะสาย Strength อีกอยู่ดีนะครับผมซึ่งมันจะวน loop กันอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งสายนะครับที่ไม่แพ้ไม่ชนะหรือไม่แพ้ทางอะไรเลยก็คือเป็นสายอะไรเอ่ยนะครับก็เป็นไอปู่ยามาโมโตะนั่นเองนะฮะส่วนสำหรับ3สายเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่ผมเห็นคนไทยเล่นกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นสาย skill กับสาย Strength นะจะเยอะมากๆนะส่วนสาย AGI เนี่ยจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับในการลงทีมลง arena หรืออะไรต่างๆนานานะแต่ถ้าจะเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสาย Strength เลยนะครับซึ่งเราสามารถเอาตัว skill เนี่ยเอามาตีได้นะครับหรือว่าถ้าเราเจอสาย skill เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเอาพวกตัว AGI เอามาเล่นได้ AGI เนี่ยจะเป็นรูปรองเท้านะครับ skill เนี่ยจะเป็นรูปดาบส่วน Strength เนี่ยจะเป็นรูปหมัดนะครับซึ่งเราสามารถดูได้นะเห็นไหมอย่างเคมปาจีเนี่ยก็จะเป็นสาย Strength นะครับส่วนซุยฟงเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนซุยฟงเป็นสายอะไรซุยฟงเนี่ยจะเป็นสาย AGI นะครับส่วนอุราฮาร่าเนี่ยจะเป็นสาย skill ซึ่งผมเนี่ยทีมผมเนี่ยมี3สายแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากได้สายค่ายธาตุน้ำแข็งมากนะครับแต่ว่าก็ต้องกัดฟันนะครับเก็บเพชรไว้เพื่อที่จะได้สุ่มให้คุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมที่รักทุกคนเลยนะ <laughs> จริงๆเนี่ยถ้าผมได้เซตเนี่ยสมมติผมส้มเนี่ยได้โทชิโร่กับเบียคุยะเนี่ยเอามาคู่กับอุราฮาร่าเนี่ยโอ้โหเป็นเรียกได้ว่าเป็น number one เลยนะครับสำหรับทีมในดวงใจของผมทีมธาตุน้ำแข็งที่โหดมากๆและต่างประเทศเขานิยมเล่นกันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าทีมนี้เนี่ยถึงจะเป็นสาย skill ทั้งทีมเนี่ยแต่ว่าเป็นทีมที่โหดมากๆและครบครันสุดๆนะครับทั้ง skill ตียืนตีที่รุนแรงเร็วแล้วก็ skill จับหรือ skill ตึงแช่แข็งอะไรพวกนี้มีครบสูตรเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันในจัดอันดับนะครับผมว่ามีทีมไหนบ้างนะผมจะมาเกริ่นเรื่องของการจัดอันดับพื้นฐานก่อนเลยนะครับในทีมเนี่ยเราสมควรจะมีพวกทีมตัวที่เป็น skill CC นะครับหรือว่า skill ควบคุมนั่นเองหรือเป็นพวก skill แช่แข็ง skill stun skill มึนงงหรือสับสนอะไรต่างๆนานานะครับในทีมเนี่ยควรมีอย่างต่ำเนี่ย1ตัวนะครับผมถ้าไม่มีไม่ได้นะครับไม่งั้นจะสู้ลำบากนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ย ควรจะเป็นตัวที่ตีแรงตีเร็วหรือดูดเลือดนะครับผมควรที่จะมีในทีมแต่ถ้าไม่มีในทีมเนี่ยก็เน้นไปทางพวก skill แรงหรือ damage หนักๆแล้วก็มีพวก skill ควบคุมไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยจะโอเคกว่านะครับซึ่งหลักๆที่ผมเห็นเล่นทั่วไปเนี่ยหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเล่นพวกตัวโยจิรุงินหรืออะไรพวกนี้นะครับที่มันสามารถลงด่านได้ดีๆนะครับผมหรือเกมปาจิอย่างนี้ที่หาง่ายๆซึ่งการจัดค่ายเนี่ยที่ผมแนะนำนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับควรจะเน้นไปทางพวกตัวที่เราหาเศษชิปง่ายๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวบางตัวโหดก็จริงเนี่ยแต่เราหาเศษชิปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็ปั้นสู้คนอื่นไม่ได้นะครับถึงตัวจะโหดแต่พลังต่างกันเกินไปมันก็ทำให้เราสู้คนอื่นได้ยากลำบากเหลือเกินนะครับผมอันดับหนึ่งเลยเนี่ยปัจจัยสำคัญควรเลือกตัวที่เรามีเศษชิปหรือตัวโหดๆนะครับหรือว่าตัวไหนที่เรามีแล้วเนี่ยมันพอปั้นได้นะก็เอามาประยุกต์นะครับอย่างผมเนี่ยตัวอุราฮาร่านะผมก็รอแค่เบียคุยะกับโทชิโร่เท่านั้นนะครับหรือว่าจะใช้เป็นโทชิโร่กับอุนคิโอล่าหรือว่าจะเป็นตัวอิจิโกะร่างฮอนโลก็ได้นะครับซึ่งผมสามารถประยุกต์ได้หมดเลยเพราะว่าอุราฮาร่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุ่มได้ยากและเศษชิปก็หายากกว่าเบียคุยะนะครับคนเลยไปเล่นเบียคุยะกันเยอะกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุราฮาร่าเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับแล้วก็ skill ได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูพวกค่ายแนะนำพื้นฐานที่เกมเขามีไว้ให้นะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงนะครับสามารถดูตรงนี้เป็น guideline ได้นะเข้ามาที่ตรงเนี้ยแนะนำค่ายนะครับผมกดไปเลยครับผมเนี่ยมันก็จะมีนะสมมุติเรามีเกมปาจิอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีจัดมาให้นะครับสำหรับค่ายต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นกิมจอกับเลสสื่อนะครับถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรยังไงเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงดีนะครับ หรือว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนคู่กับตัวไหนดีเนี่ยอย่างค่ายความเร็วนะก็มีเบลคุยานะครับที่มีพวก skill stun อะไรพวกนี้คอยช่วยนะครับแล้วซุยฟงเนี่ยมีดูดเลือดและตีเร็วตีแรงนะครับคอยตีนะครับหรืออย่างค่ายตึงล่างเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีครบหมดทุกตัวแต่ผมไม่ได้จัดเอามาเล่นนะครับเพราะว่าผมรอตัวครับผม <laughs> อยากปั้นทีเดียวให้มันสุดนะครับไม่ขี้เกียจมานั่งปั้นหลายๆรอบนะก็มีอุราฮาร่านะคอยตึงนะครับชุนซุยนะคอยสับสนคอย skill ช่วยนะครับแล้วก็มีโยรุเนี่ย skill ที่แรงและเร็วมากๆนะครับแล้วก็หาตัวจับยากนะครับเพราะว่ามันเร็วอ่ะ <laughs> มันมีหลบหลีกด้วยนะแล้วก็ส่วนค่ายพิเศษเนี่ยค่ายน้ำแข็งที่ผมบอกครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงดีที่สุดแล้วก็โกงมากๆครับในสำหรับเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับซึ่งสายฟรีเนี่ยสามารถเก็บสะสมได้ง่ายๆเพราะผมก็เล่นให้ดูแล้วว่าผมไม่ต้องเติมสักบาทผมสามารถได้ค่ายธาตุน้ำแข็งตัวนี้ได้นะครับซึ่งถ้าผมสุ่มตอนนี้เนี่ยผมได้ครบ3ตัวเลยนะครับแต่ผมยังไม่สุ่มนะครับผมจะเก็บไว้เพื่อคุณผู้ชมเลยนะหรือค่ายความเร็วเนี่ย หรือเป็นค่ายนิทานะโอ้โหทั้งหลับทั้งป่วนทั้ง skill ช่วยทั้งอ่อนแอทั้งนู่นทั้งนี่เนี่ยค่ายนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสู้ลำบากครับผมโอเคถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องมานั่งจัดอันดับค่ายที่โหดที่สุดใน3อันดับนะครับผมว่ามีค่ายไหนบ้างนะครับ3อันดับนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น The God of King เลยนะครับที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้ของเซิร์ฟไทยนะครับผมจะไม่พูดถึงเซิร์ฟต่างประเทศนะครับเพราะว่ามันยังมีหลายตัวที่มันยังไม่เข้านะครับซึ่งถ้ามันมาเนี่ยผมจะมาจัดให้ใหม่อีกรอบนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดเนี่ยผมขอบอกเลยนะว่าตัวไหนเนี่ยที่สมควรเอามาปั้นได้บ้างนะครับผมเคมปาจิอุราฮาร่าซุยฟงโยรูนะครับตัวหมาก็ปั้นได้นะครับแต่แค่ว่ามัน skill ช้าเท่านั้นเองมันตีช้าครับผมแต่ว่า skill มันเนี่ยหนักและแรงมากๆนะครับเนี่ย ssr เนี่ยสามารถมาปั้นได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ยังไงนะอย่างพ่ออิจิโกะเนี่ยจริงๆมัน skill แรงมากผมไม่รู้นะครับว่าใครบัญญัติว่ามันเป็นตัวเกลือนะครับ คนเรานี่ก็ชอบตามกระแสกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ skill ช้าเฉยๆนะฮะนอกนั้นเนี่ยมันแรงหมดเลยนะครับสำหรับอิชินนะแต่แค่ว่ามันเป็นสายตีมันไม่มีพวกตัว damage หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเลือดเนี่ยมันเป็นตัวที่อึดมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใครที่อยากปั้นก็สามารถปั้นได้ครับผมไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับกันก่อนเลยเริ่มจากอันดับที่3นะครับผมที่ผมจัดว่าให้มันเป็น the best ที่สุดนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นค่ายโทชิโร่เบียคุยะและเคมปาจินะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ย ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเล่นกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นค่ายที่ดีนะสำหรับค่ายนี้นะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่โหดมากๆนะครับผมเพราะว่าโทชิโร่เนี่ยมี skill ที่แช่แข็งตึงหรือต่างๆนานานะและเคมปาจิเนี่ย เป็นตัวที่ตีแรงตีหนักและตีโหดมากๆนะครับผมซึ่งทำให้2ตัวนี้เนี่ยอยู่คู่กันแล้วเนี่ยโอ้โห แทบไม่ได้ตีครับผมแทบไม่ได้ตีฝั่งเขาเลยนะแล้วก็มีเบียคุยะที่คอย skill ควบคุม skill stun หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยคอยช่วยอีกแรงนะครับทำให้เราเนี่ยตีและเข้าถึงยากมากๆนะครับแทบจะเข้าถึงตัวเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็น อีกหนึ่งทีมนะครับผมคือ aizen เบียคุยะและเคมนะครับหรือว่าจะเป็นทีมโทชิโร่เคมปาจิหรือโยรุนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเคมปาจิกับโทชิโร่เนี่ยแทบจะเข้าได้กับทุกทีมเลยนะครับสำหรับใครที่มีหรือสายฟรีนะครับควรเก็บ2ตัวนี้เอาไว้นะครับซึ่งมันหาเศษง่ายมากๆแล้วก็ได้ง่ายๆสำหรับสายฟรีนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมให้สุ่มด้วยแล้วก็มีกิจกรรมแจกด้วยนะครับผมสำหรับ2ตัวนี้ซึ่งเราอีกตัวหนึ่งสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นโยรุนะครับหรือว่าจะเป็น aizen หรือจะเป็นเบียคุยะเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยครับอีกตัวหนึ่งที่เหลือนะครับผมสำหรับอันดับ3นี้ก็เรียกได้ว่าหาง่ายๆครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับ2กันบ้างดีกว่าอันดับ2เนี่ยผมเรียกได้ว่าเป็นให้เป็นที่สุดนะครับเป็นเทพที่สุดในสายฟรีนะครับที่สู้สายเติมได้นะครับสายเติมบางคนเนี่ยยังต้องแพ้สายฟรีเลยนะครับเรียกได้ว่าเจอทีมสายฟรีทีมนี้เนี่ย เป็นที่สุดของที่สุดแล้วผมยกให้เป็นที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือทีมธาตุน้ำแข็งนั่นเองครับที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับผมทำไมมันถึงโหดครับผมนี่ผมเปิดให้ดูเลยนะนี่ครับผมธาตุน้ำแข็งแล้วทำไมมันถึงโหดครับผมเพราะว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า3ตัวนี้เนี่ยมี skill จับและ stun ทั้งหมด3ตัวเลยนะครับแล้วตัวที่ตีแรงๆมากๆเนี่ย อูราฮาร่าเนี่ยอย่าให้ตียืนตีแบบชิวๆรับยืนตีแบบชิวๆเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเลือดหายหมดหลอดเลยนะเป็นตัวที่ตีแรงและตีไวมากๆนะครับส่วน skill แรงๆเนี่ยก็ต้องยกให้โทชิโร่นะทั้งแช่แข็งและ skill นะโอ้โหเรียกได้ว่าคอย skill แช่แข็งให้อุราฮาร่าหรือ skill เปิดทางแล้วอุราฮาร่ายืนตีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องหนีไปไหนครับลำพัง2ตัวนี้ก็แย่แล้วเสริมเบียวคุยะมาอีกตัวนึงนะโอ้โห ไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะครับนอนตายเลยครับปล่อยโทรศัพท์ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดให้เขาตีเล่นเลยดีกว่านะฮะ <laughs> ซึ่งทีมนี้เนี่ยไม่ต้องเติมสักบาทเลยนะเราสามารถหาได้ฟรีๆนะครับจากการสุ่มนะครับที่มีกิจกรรมอยู่ตอนนี้คือโทชิโร่กับเบียวคุยะนะครับแล้วก็อุราฮาร่าเนี่ยได้จากการสุ่มหรือเก็บเศษชิปก็ได้นะครับผมส่วนทีมที่ผมให้เป็นอันดับ1เลยนะครับอันดับ1ที่สุดเนี่ยซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมของเทพทูนะครับซึ่งเราหาจับยากมากๆสายฟรีหรือคนทุนน้อยนะแต่ต้องยากมากๆนะครับแต่ก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ในภายภาคหน้านะ <laughs> นั่นก็คือทีมเทพทูอภิมหาโคตรโกงนะครับผมมีตัวอะไรบ้างครับมีตัวปู่นะครับตัวปู่ที่ได้จากการเติม VP ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่แต่น่าจะราคา 20,000 up นับเงินจริง 20,000 up นะครับที่จะเติมได้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มีแพ้ทางตัวอะไรเลยนะครับสามารถปั้นได้โหดมากๆนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นโทชิโร่และอุนนะครับซึ่งให้อุนเนี่ยยืนหลักนะครับอุนเนี่ยมีตัวทำให้ skill เนี่ย ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยอ่อนแอนะครับผมแล้วก็มี skill ที่เป็นประโยชน์อีกมากมายนะครับรวมถึงปู่ที่ตีหนักตีแรงมากๆและโทชิโร่คอยแช่แข็งและ stun CC ช่วยเพื่อนนะครับผมหรือว่าจะเป็นอีกทีมนึงครับทีมเทพทูเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยจะลองลงมาหน่อยนะครับที่ผมให้อันดับหนึ่งทั้งคู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมให้เนี่ยจริงๆไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าโหดที่สุดอยู่นะตอนนี้นะครับก็3อันดับเนี่ยจริงๆมันโหดพอๆกันหมดนะครับแต่ว่าให้เป็นที่สุดก็เพราะว่า ทีมเนี่ยจะปั้นได้ไกลกว่าทีมอื่นเพราะว่ามันจะได้ตั้งแต่วัน2วันแรกที่เล่นเลยนะครับก็คือโทชิโร่ปู่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เบียคุยะนั่นเองเพราะว่า3ตัวนี้เนี่ยได้จากการเติมหมดเลยนะครับซึ่งไอทีมแรกที่ผมว่าไปของเทพทูเนี่ยไอตัวอุนเนี่ยยังต้องพึ่งดวงหรือว่าใช้การสุ่มต้องรอวันนะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยที่มีปู่มีเบียคุยะมีโทชิโร่เนี่ยมันจะได้จาก2วัน2วันแรกเลยเราจะได้ปั้นก่อนคนอื่นเกือบสัปดาห์เลยทำให้ไปได้ไกลกว่ามากๆนะครับมันเลยเป็นทีมที่เรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยโหดมากๆนะพี่มหาโหดโคตรโกงเทพทูเลยนะ <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ บอกย้ำอีกรอบนะครับ การจัดทีมเนี่ยจัดยังไงก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมสามารถมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้หมดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มีทีเด็ดหรืออะไรยังไงสามารถเมนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ